ยกธรรมที่เรียนมานั้น ขึ้นบูชาไว้ก่อน ต่อเมื่อถึงกาลอันสมควร ธรรมที่เรียนมาทั้งหมดจะวิ่งเข้ามาประสานกันกับด้านปฏิบัติ และจะกลมกลืนกันได้อย่างสนิท จากการที่ได้เรียนศึกษากับผู้รู้จริงได้รับอุบายต่างๆมากมาย และหักโหมความเพียรเต็มกำลัง ชนิดนั่งสมาธิภาวนาตลอดรุ่ง ถึงเก้าคืนสิบวัน โดยเว้นสองคืนบ้าง สามคืนบ้าง ทำให้ก้นของท่านระบมจนถึงกระทั่งแตกพอง เลอะเปื้อนสบงเลยทีเดียว แต่จิตใจที่เคยเลื่อมใสนั้น กลับเจริญขึ้นเจริญขึ้น จนสามารถตั้งหลักได้ ท่านถูกจริตกับการอดอาหาร เพราะทำให้ท่านนั้นตัวเบา การภาวนาง่ายสะดวก และจิตใจเจริญขึ้นได้ดี จึงมักงดอาหารติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ท่านไม่เห็นแก่การกินการนอนมากไปกว่าผลแห่งการปฏิบัติธรรม ดังนั้นในช่วงบำเพ็ญเพียรสภาพร่างกายของท่านจึงเป็นที่น่าตกอกตกใจแก่ผู้พบเห็นอย่างมาก แม้ท่านพระอาจารย์มั่นเองเห็นท่านซูบผอมจนผิดสังเกต ชนิดหนังห่อกระดูก ทั้งผิวก็ซีดเหลืองเหมือนเป็นดีซ่าน ท่านถึงกับทักว่า โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ แต่ด้วยเกรงว่าลูกศิษย์จะตกใจและเสียกำลังใจ ท่านพระอาจารย์มั่นก็กลับพูดให้กำลังใจในทันทีนั้นว่า มันต้องอย่างนี้สิ ถึงเรียกว่านักรบ ท่านเคยเล่าถึงความมุ่งมั่น ในการต่อสู้กับกิเลส เพื่อจะเอาแพ้เอาชนะกันว่า ถ้ากิเลสไม่ตาย เราก็ต้องตาย จะให้อยู่เป็นสองระหว่างกิเลสกับเรานั้นไม่ได้ ในความมุ่งมั่นจริงจังดังกล่าว ทำให้จิตใจของท่านได้หลักสมาธิแน่นหนามั่นคง ท่านได้ทรงภาวะนี้นานถึงห้าปี ไม่ขยับก้าวหน้าต่อ ท่านพระอาจารย์มั่นจึงให้อุบายอย่างหนัก เพื่อให้ออกพิจารณาทางด้านปัญญา ทั้งทางอสุภะ เพ่งดูซากศพ กระทั่งถึงอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทั้งส่วนหยาบ ส่วนกลาง และส่วนละเอียด จนสามารถรู้เรื่องรู้ราว ฆ่ากิเลสตัวนั้นได้ ตัดกิเลสตัวนี้ได้โดยตามลำดับลำดับ ในช่วงนี้ท่านมีความเพลิดเพลินในความเพียรเพื่อฆ่ากิเลส ชนิดเดินจงกรมไม่รู้จักหยุด ตั้งแต่เช้า จนกระทั่งปัดกวาดในตอนบ่าย ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย หลังจากพระอาจารย์มั่น ท่านได้ละสังขารอย่างสงบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร สิริอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี พรรษา ห้าสิบหก ยังความโศกสลดสังเวชใจแก่ท่านอย่างเต็มที่ ด้วยรู้สึกว่าหมดที่พึ่งทางใจแล้ว จากนั้นท่านจึงพยายามปลีกตัวจากหมู่เพื่อน ไปอยู่ป่าเขาตามลำพัง แต่มุ่งอยู่กับความเพียรตลอด สติแนบแน่นกับจิตเป็นอัตโนมัติด้วยภาวนามยปัญญา คืนแห่งความสำเร็จจากนั้นไม่นาน ท่านก็มุ่งสู่วัดดอยธรรมเจดีย์ ปัจจุบันอยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร เป็นช่วงพรรษาที่ สิบหก ของท่าน บนเขาลูกนี้นี่เอง ในคืนเดือนดับ แรม สิบสี่ ค่ำ เดือนหก วันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เวลา ห้าทุ่มตรง ท่านได้บรรลุธรรม ด้วยความอดทนภาคเพียร พยายามอย่างสืบเนื่องมาโดยตลอด นับตั้งแต่วันออกปฏิบัติกรรมฐานอย่างเต็มเหนี่ยว รวมเวลา เก้า ปี คืนแห่งความสำเร็จระหว่างกิเลสกับธรรมภายในใจของท่าน จึงตัดสินกันลงได้ ด้วยความประจักษ์ใจ หายสงสัยทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องภพชาติ เรื่องเกิด แก่ เจ็บ ตาย กิเลสตัณหา อาสวะทุกประเภท ได้ขาดกระเด็นออกไปจากใจในคืนวันนั้นเอง สภาวะธรรมในใจของท่านขณะนั้น ท่านเคยเล่าให้พระภิกษุในวัดป่าบ้านตราดฟังว่า เกิดความสลดสังเวชภพชาติ แห่งความเป็นมาของตน และเกิดความอัศจรรย์ในพระพุทธเจ้า พระสาวกอรหันต์ที่ท่านหลุดพ้นไปแล้ว ท่านก็เคยเป็นมาอย่างนี้ เราก็เป็นมาอย่างนี้ แต่คราวนี้เป็นความอัศจรรย์ในวาระสุดท้าย ได้ทราบชัดเจนประจักษ์ใจ เพราะตัวพยานก็มีอยู่ภายในจิตนั้นแล้ว แต่ก่อนจิตเคยมีความเกี่ยวข้องพัวพันกับสิ่งใด บัดนี้ไม่มีสิ่งใดจะติดจะพัวพันอีกแล้ว กิจสูงสุดในพระพุทธศาสนาท่านสมบูรณ์แล้ว เหมือนพระในครั้งพุทธกาลที่ออกบวช มุ่งปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น หลังจากนั้นท่านก็เมตตาสงเคราะห์โลก เนื่องจากพระเณรหมู่เพื่อนเคยได้ยินท่านพระอาจารย์มั่น ปรารภถึงท่านอยู่เนืองๆว่า ท่านมหาฉลาดทั้งภายนอกและภายใน ต่อไปจะเป็นที่พึ่งแก่หมู่คณะได้มาก ดังนั้นหลังพิธีศพท่านพระอาจารย์มั่นเสร็จสิ้นลง พระเณรหมู่คณะหลายสิบรูปจึงพากันไปติดตามท่าน เพื่อหวังจะพึ่งพิง และขอรับคำแนะนำข้ออรรถข้อธรรม และข้อปฏิบัติจากท่าน ท่านก็ให้การเมตตาอนุเคราะห์แต่นั้นมาจนทุกวันนี้ องค์หลวงตายังสงเคราะห์ทางโลกดังนี้ ท่านได้สงเคราะห์ช่วยเหลือโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆกว่าหนึ่งร้อยโรง สงเคราะห์หน่วยราชการ เช่น กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจทางหลวงจังหวัด ตำรวจภูธรอำเภอเมือง สำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบท เรือนจำ สถานีรถไฟอุดรธานี และอีกมากมาย ท่านยังสงเคราะห์โรงเรียน สงเคราะห์ผู้ด้อยโอกาส สงเคราะห์สัตว์ รวมไปถึงโครงการช่วยชาติ โดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน โดยโครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับเงินบริจาคเป็นปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเงิน สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ และเริ่มดำเนินการโครงการอย่างเป็นทางการ ในวันที่ สิบสอง เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ทรงเป็นประธานในการเปิดโครงการ จนถึงวันที่ เก้า มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับมอบเงินเข้าคลังหลวงรวมทั้งหมด สิบห้า ครั้ง รวมเป็นทองคำแท่ง เก ก้าร้อยหกสิบเจ็ด แท่ง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดสิบเก้าจุดแปด กิโลกรัม ส่วนเงินตราต่างประเทศประมาณ สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และหลังจากนั้นหลวงตามหาบัวมรณภาพ โครงการช่วยชาติก็ยังดำเนินการต่อ และมอบเงินเข้าคงคลังเป็นครั้งที่ สิบหก ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย เป็นทองคำแท่ง เจ็ดสิบสาม แท่ง น้ำหนัก เก้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัม จึงมีทองคำแท่งบริจาคเข้าคงคลัง รวม หนึ่งพันสี่สิบ แท่ง น้ำหนัก หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลกรัม เมื่อรวมกับเงินดอลลาร์สหรัฐ ที่นำเข้าคงคลังหลวงแล้ว อีก สิบล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี สิริอายุได้ เก้าสิบเจ็ด ปี ห้า เดือน สิบแปด วัน เจ็ดสิบหก พรรษา